สวัสดีครับผมพันประมุขพระมารในหลวงนะครับผมวันนี้จะกลับมาเป็นคลิปเสียงนะครับจะไม่ใช่ คลิปวิดีโอแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ากูชักเริ่มเหนื่อยการถ่ายคลิปวิดีโอแบบเห็นหน้าแล้วเนาะนะครับต่อไปนี้ก็จะอาจจะสนุกกับการถ่ายคลิปเสียงไปก่อน นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอในเรื่องของ ผีต่างๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วอย่างเงี้ยทำไมต้องมาเป็นเรื่องผีด้วยวันเนี้ยคลิปเสียงเนาะก็อันดับแรกเลยคือผมเองก็มีค่อนข้างอาจจะรู้กันน้อยนะผมค่อนข้างจะมีความรู้เรื่องผีพอสมควรเลยนะเนี่ยนะครับผมแต่ว่าจะเพราะเหตุอะไรคนรอบตัวรู้อยู่แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก่อนอื่นที่อยากจะให้รู้จักผีตัวหนึ่งที่แบบ ค่อนข้างจะใกล้ชิดแนบสนิทกับคนไทยมากนั่นคือผีเปรตนั่นเองนะครับผมอ่ะก่อนอื่นมารู้จักผีเปรตกันก่อนนะครับผีเปรตอย่างที่เข้าใจกันนะครับก็คือจะมีตัวสูงนะครับผมตามตำนานเป็นวัฒขานบอกว่าโยนเท่าต้นตาลนะครับผมว่ามือเท่าใบลานอะไรอย่างเงี้ยครับผมใบตาลก็ได้มีปากเล็กเท่ารูเข็ม นะครับผมไอ้คำว่าโย่งนี่คือประมาณคอยาวผมยาวตัวดำผมโซเฮียอะไรแล้วแต่ท้องโตด้วยเพราะจะหิวไม่หยุดผีเปรตนี่จะมีอาการเขาเรียกว่าหิวตลอดเวลานึกภาพตามนะ หิวไม่พอนะหิวตลอดว่าปากเสือเท่ารูเข็มนี่คือแดกเฮียอะไรคือไม่สามารถอิ่มได้นะครับผมเพราะเหตุนี้คือผีเปรตจะเป็นผีที่เรียกว่าในเวลาที่เราท่องบทสวดมนต์ในช่วงที่ว่าแผ่เมตตานะครับผมบทที่4จะกล่าวถึงว่าให้ในส่วนของเปรตด้วย นะครับผมถ้าสังเกตดีๆสาเหตุเพราะอะไรครับเพราะเปรตเนี่ยเป็นผีที่เรียกว่าเป็นผีที่ต้องการส่วนบุญส่วนกุศลและต้องการ เขาเรียกว่าขอส่วนบุญเพื่อสะสมให้มากพอจะได้ไปเกิดใหม่ชาติหน้าได้เพราะชาตินี้ทรมานเหลือเกินอะไรลักษณะนั้นนะครับผมในส่วนบทแผ่เมตตาเขาจะกล่าวไว้ว่านี่นะครับผมอาแบบแผ่ส่วนกุศลคืออิทังสัพพะเปตนังโหนตุกสุกิตาโหนตุกสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขทั่วหน้ากันเถิดบทนี้แหละครับเป็นบทที่เหมือนกับว่าเราส่งให้ผีเปรตโดยตรงเลยนะครับผมและต้องมีเหมือนกับว่าคนไทยต้องท่องด้วยเพราะผีเปรตไม่สามารถได้บุญเองได้นะครับผม เอาละคราวนี้เปรตก็คือแปลว่าอะไรก็คือเหมือนกับว่าคนที่ตายจากโลกนี้ไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วนะครับผมตามพุทธศาสนาเหมือนกับว่าเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งอะที่เหมือนกับว่า เป็นสีไซอะคือเหมือนว่าอุบายภูมิ1ใน4อะความเชื่อโบราณคือคนที่ตบตีพ่อแม่ทำร้ายพ่อแม่ด่าพ่อแม่อะไรเงี้ยตบพ่อแม่เพี้ยไปปั๊บมือตีนเท่าใบลานเลยอะไรเงี้ยด่าพ่อแม่ปากเท่ารูเข็มอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเอาประเภทของเปรตเลยเนี่ยบานเยอะมากนะครับผมแต่แล้วแบ่งแบบใหญ่ๆเลยประมาณ4ประเภทนะฮะคือปรทัปตุวิชักนะครับผมปรทัปตุวิชีวิตวกเปรตก็คือเปรตที่ดำรงชีวิตโดยการขอส่วนบุญคนที่มีอุทิศให้นะครับผมเพราะว่าเขาขาดส่วนบุญจากผู้ใจบุญก็คือเหมือนว่าเราการที่เราสวดมนต์ภาวนาก็ให้เปรตพวกนี้ไปนะครับผม นะฮะแล้วก็ในส่วนของ คุปปีปาสิกเปรตก็คือเปรตที่อยากจะแบบ ยากจนอ่ะนะเกือบทุกหิวตลอดเวลาลักษณะนี้นะครับ มิชมาตันหิกเปรตก็คือเปรตที่ถูกไฟล้อมลุ่มตลอดเวลานะครับผมเผาตลอดนะฮะและการละกาจิกเปรตก็คือเปรตที่อยู่ในพวกอสุรกายว่าไป นะครับผมแต่ยังไม่หมดนะครับผมตามคัมภีร์โลกบัญญัติกรเนี่ยครับผมเนี่ยฮะคือแบ่งได้อีก12ประเภทซึ่งมันเยอะมาก นะครับผมและเท่านั้นไม่พอแบ่งตามพระวินัยและขนาดสันตยุของพระบาลีแบ่งได้อีก21ประเภทนะครับคือมันเยอะมากๆเลยซึ่งตรงนี้คือในส่วนของเปรตแต่ละประเภทก็มีลักษณะแตกต่างกันนะครับผมอย่างในส่วนของเปรตบางตัวก็แบบกระดูกยาวกันเป็นท่อนๆบางตัวก็เป็นเนื้อเป็นชิ้นๆบางตัวเนื้อเป็นก้อนบางตัวก็ไม่มีหนังหุ้มกายเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางตัวมีขนเป็นหอกนะครับขนลูกธนูปากเหม็นเปรตบางตัวเป็นเขาเรียกว่าโอ้โหเรียกว่า จิ๋มไม่มีหนังหุ้มแสบกันตลอดเลยว่างั้นเถอะเปรตที่มีกลิ่นเหม็นตลอดเวลาคือเปรตแต่ละตัวเนี่ยเขาเรียกว่าซวยสุดๆนะใครเกิดเป็นเปรตแต่ฉะนั้นแบบ น้องๆที่แบบ แอบด่าแม่อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่าแอบว่าพ่อแอบเคืองพ่ออย่าไปทำมันตายหาเป็นเปรตไม่คุ้มนะครับผมแต่คราวนี้มันมีบางตำนานที่บอกว่าคือเรียกว่าผีเปรตนางมันตาเนี่ย มันน่าสนใจเหมือนกันนะครับผมเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เปรตเนี่ยก็อย่างที่เรารู้จักกันร่างกายสูงใหญ่มือและปากเท่ารูเข็มมือตีนใหญ่เพราะว่าทำร้ายบุพการีแต่จริงๆมีตำนานเปรตคือคนที่แบบ เปรตคือแบบคนตายที่ไม่ได้ไปเกิดใหม่ชดใช้กรรมให้หมดก่อนจะว่างี้ก็ได้นะครับโดยมีร่างกายตามบาปที่ทำลงไปนี่คือเป็นตำนานในชาดกนะครับผมก็ว่าในเรื่องของเปรตนางมันตาเงี้ยครับผมก็จะเล่าให้ฟังสั้นๆนะฮะ ก่อนอื่นคือ ไอ้นางมันตาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีรูปโฉมงดงามมากคนหนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าถูกใจผู้ชายเหลียวคอกันเบี้ยวเลยอย่างเงี้ยและด้วยความงามเนี่ยนึกถึงไอ้ อัลลี่แทแฮไว้แล้วกัน <laughs> ลักษณะนั้นนะฮะโดนใจแต่งงานกับเศรษฐีนะครับแต่บังเอิญไอ้ที่ว่านางมันตาเนี่ยสวยบรรยายจักรเลยนะครับทำให้นางมันตานี่มีสันดานหยิ่งจองหองนะครับไอ้พวกเน็ตไอดอลทั้งหลาย <laughs> ไอ้พวก ไฮโซทั้งหลายเนี่ยฟังไว้จองหองขี้อิจฉาริษยาขี้โมโหพูดจาหยาบกระด้างอะไรอย่างเงี้ยนิสัยเหี้ยๆที่ผู้หญิงทุกคนมีครบเลย นะครับผมแต่ว่ามันมีเรื่องหนึ่งเว้ยคือนางมันตาเสือกเป็นหมันมีลูกไม่ได้ไงคือเศรษฐีก็คงปี้สนุกอ่ะแต่ว่ามันเศร้าไงคือเอือมละอานิสัยมันก็เหี้ยอยู่แล้วแต่งงานก็เสือกไม่มีลูกอีก พี่แกก็เลยไปแต่งงานเมียใหม่เลยครับชื่อนางตัดสี หรือติดสีก็ได้หรือติดสาก็ได้แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นผู้หญิงที่นิสัยดีแบบตรงข้ามอีนางมันตาเป๊ะเลยไอ้นี่ก็ทำบุญเข้าวัดแบบประจำเชียว ตอนนี้ไอ้ตอนนางมันตามีชีวิตอยู่เนี่ย ด้วยความแบบอิจฉาสามีเนี่ยผมเอาอกเอาใจเมียใหม่เยอะจังวะเนี่ยก็นั่นละฮะสันดานเนี่ยหญิงจองหองนะเนี่ยก็เลยกลั่นแกล้งนางตัดสาสารพัดเลยเนี่ยแม่นางตัดสาก็ไม่ถือสาซะด้วยก็เสือกเป็นคนดีอย่างเงี้ยก็ว่าไปคราวนี้ต่อมาคือเมื่อนางมันตาเนี่ยม่องเท่งไปแล้วเนี่ยเรื่องราวก็จะน่าสนใจมากขึ้นนะครับผมคราวนี้เมื่อนางมันตาตายไปแล้วเนี่ยครับผม เนี่ยแม่นางตัดสีเนี่ยก็ไปทำวัดเพื่อทำบุญให้นะเว้ยเมื่อเสร็จแล้วก็กลับบ้านระหว่างทางก็ได้เจอกับอมนุษย์ตนหนึ่งนะครับผมปรากฏตัวให้เห็นนะนางตัดสีก็ตกใจดิถามมาว่าท่านเป็นใครเนี่ยทำไมจึงมาอยู่ต่อหน้าเราได้ อมนุษย์ตนนี้ก็ตอบว่าเราคือนางมันตาไงเล่าเฮ้ยอย่างเงี้ยครับ <laughs> แล้วก็เอากันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับผมเนี่ยฮะนางมันตาเนี่ย หญิงที่แบบร่วมสามีกับท่านเมื่อตอนยังมีชีวิตอยู่นะเมื่อเราม่องไปปั๊บเราก็เกิดในร่างนี้ชดใช้บาปว่าไปนางติดสาเนี่ยก็บอกว่าทำไมท่านถึงมีร่างกายอุบาทชาติชั่วขนาดนี้ก็ไม่ได้พูดขนาดนี้ร่างกายน่าเกลียดอย่างนี้ซูบผอมมือแต่โครงกระดูกเต็มไปด้วยเส้นเอ็นแบบปูดโปนไปหมดเลย ตอนนั้นนางมันตาเป็นเปรตแล้วนะขอเรียกว่าเปรตมันตาแล้วกันเปรตมันตาก็บอกว่าฉันเป็นผู้หญิงดุร้ายหยาบคายหึงหวงมีความตระหนี่โอ้โหแบบโอ้อวดแบบใช้คำหยาบคายต่อท่านเนี่ยมันก็เลยเป็นเวรกรรมนะ ทำร้ายคนที่แบบสร้างบุญอย่างเงี้ยก็เลยแบบมีร่างกายอย่างนี้แหละ นั้นตัดสีก็เสือกสงสัยด้วยร่างกายท่านเปื้อนฝุ่นเพราะกรรมอะไร ก็มีฝุ่นตามร่างกายด้วยนะฮะนางมันตาบอกครั้งหนึ่งเมื่อท่านอาบน้ำแล้วแต่งร่างกายงามเชียวไอเราเห็นก็เห็นท่านคุยกับสามีเราก็อิจฉาริษยาท่านจึงกวาดฝุ่นใส่ท่านกรรมนี้ทำให้ร่างกายเราเปื้อนฝุ่น นางติสาถามบอกว่าท่านเขาเรียกว่าอะไรนะท่านเป็นเห็ดหิดนะครับหิดทั้งตัวเนี่ยคันทั้งตัวเนี่ยเพราะกรรมอะไรนางมันตาบอกว่าเพราะว่าสมัยก่อนฉันแอบเอาหมามุ้ยโปรยที่นอนท่าน นั่น นางติสาก็สงสัยเยอะก็ว่าท่านเปลือยกายเพราะอะไรนางมันตาก็ตอบว่าวันหนึ่งเนี่ยมีตอนประชุมญาติกันเนี่ยท่านได้รับเชิญเนี่ยแต่ว่าฉันไม่มีใครเชิญไปเลย เนี่ยตอนที่ท่านเผลอน่ะเราก็เลยแอบขโมยผ้าท่านไปซ่อนซะเนี่ยผลกรรมนี้กูเลยเปลือยกาย เนี่ยครับผมนางติสาก็ทำไมท่านถึงมีร่างกายเหม็นเช่นนี้เปรตมันตาบอกว่าก็ฉันได้ขโมยเครื่องหอมดอกไม้ ของท่านไปทิ้งลงส้วมเลยหมั่นไส้เนี่ยติสาบอกว่าฉันจะช่วยอะไรท่านได้บ้างท่านจึงได้รับความสุขจากความสำเร็จความปรารถนา นางมันตาบอกว่าขอท่านจงนิมนต์พระโดยไม่เจาะจงนะครับคือไม่จำเพาะเจาะจงคือไม่ได้ชี้อ่ะ8รูปมาให้ฉัน นะครับผม ให้มาฉันภัตตาหารแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้ฉันเมื่อท่านทำอย่างนั้นแล้วฉันถึงได้ความสุขสำเร็จปรารถนาทั้งปวง นะครับนางติสาก็ตามนั้นแหละใจบุญนี่นะต่อมาคืนนึงเทพธิดามาปรากฏกับนางติสาครับนางติสาก็ไม่รู้จักก็ถามอีกนะ ดูก่อนท่านเทพธิดาท่านมีวรรณะงดงามยิ่งวรรณะคือรูปกายนะฮะศักดิ์ศรีนะฮะ เมื่อท่านเป็นมนุษย์ท่านทำผลบุญอะไรไว้จึงมีลักษณะเช่นนี้ได้นะ นางธิดาตอบว่าเมื่อก่อนฉันคือนางมันตานั่นแหละคนที่เป็นหญิงร่วมสามีกับท่าน เมื่อก่อนฉันทำชั่วไว้เยอะพอตายหาไปก็เป็นเปรตโลกนะฮะฉันอนุโมทนาบุญ นะครับผมทานที่ท่านให้เราได้ถึงได้ทิพยสมบัติเช่นนี้ขอท่านพร้อมด้วยญาติทุกคนจงมีอายุยืนนานและประพฤติธรรมและให้ทานในโลกนี้จะไม่โศกเศร้าเข้าถึงโลกสวรรค์ได้นางธิดาก็พูดจบแล้วก็หายจากไปตามสูตรนะครับผม เรื่องนี้ก็เขาเรียกว่ากรรมย่อมเป็นไปตามกรรมเจริญพวงนะฮะผมก็อยากให้น้องๆก็เป็นเคล็ดความรู้ไว้นะครับผมว่าถ้าผมมีเรื่องเล่าแถมท้ายช่วงหนึ่งนะครับว่าผมเองก็เคยเจอเปรตเหมือนกันนะ ช่วงที่สมัยเรียน มัธยมปลายก็ค่อนข้างเกเรเกตุงเลยทีเดียวนะฮะก็ถูกคัดเลือกนะฮะเป็น1 ใน 4ก็เรียกว่า หัวหน้าแก๊งสักอย่างหนึ่งนะฮะก็ไปถูกดัดสันดานนั่นแหละครับผมก็คราวนี้ปั๊บก็ไปอยู่ในวัดวัดหนึ่งนะครับ แถวภาคใต้นะครับวัดนี้ก็ตอนแรกก็มันควรจะเป็นแบบปกติ <laughs> ก็คือมันควรจะเป็นเรื่องราวประมาณว่าพระสอนศีลธรรมเลยว่าไปซึ่งไม่เข้าหูหรอกไอ้ห่าโรงเรียนแม่งก็ไอ้เหี้ยฉลาดชิบหายนะครับรู้ว่าไอ้คำสอนพวกนี้มันไม่สามารถเข้าไปในจิตใจคนใจหยาบช้าอย่างพวกกูได้แล้วแกเลือกวัดที่ผีเหี้ยเยอะเหี้ยคือผีเยอะขนาดไหนรู้ไหมผมเดินเข้าไปถึงวัดนั่นเดินทางประมาณไม่ นานพอสมควรก็ไปปั๊บเนี่ยโอ้โหแม่งเย็นวาบเลยเว้ยในวัดเนี่ยอยากรู้เดี๋ยวหลังไมค์มาเดี๋ยวผมบอกชื่อวัดให้ปัจจุบันนี้คงไม่มีแล้วเรื่องนี้มัน10 หรือ 20 กว่าปีแล้วครับ แล้วคราวนี้ปั๊บเข้าไปในวัด แล้วคราวนี้ด้วยความที่ว่าเราติด1 ใน 4หัวหน้าแก๊งเลยเขาก็จับอีก3แก๊งมารวมกันหัวหน้ามานอนรวมกันในเต็นท์เนี่ยผมกะให้แทงกันตายในเต็นท์นะเนี่ยแล้วก็เลือกชัยภูมิเหมาะมากคือเลือกหน้าเมรุเลยโอ้โหพ่อมึงไอ้เหี้ยฮวงจุ้ยมันแย่มากอ่ะเยอะแยะไม่เลือกเว้ยเลือกหน้าเมรุไงแล้วก็กูคงไปแล้วมั้งก็เลยต่อรอง บอกว่า อาจารย์ครับเมรุแม่งไม่ work ว่ะเหี้ยมีที่อื่นไหม ก็เลยไปที่ใต้ฐานก็เรียกว่าเป็นห้องว่าง นะครับห้องสภาพก็แบบอิฐขาวๆเต็มเลยสกปรกแล้วก็เอาก็ยังดีเหยื่อหน้าเมรุแล้วก็ไปดูกันด้วยความที่ว่าห้องมันเก่ามากและข้างหลังเป็นสถูปเพียบเลย แล้วก็ชวนเพื่อนอีก3คนที่มาด้วยกันนั่นแหละเฮ้ยไปไหว้กันสักหน่อยไหมวะได้แบบได้หน่อยไอ้เหี้ยกูกลัว ยอมบอกเลยกลัวผีนาทีนั้นอ่ะ ไอ้ก็เอาไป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 นักเลงนะยังไปเลยไปปั๊บ แกร็บครับไอ้แกร็บนี่เสียงอะไรเลยไหมฮะไอ้เหี้ยกระดูกให้ลืมเนี่ยเหยียบกระดูกอ่ะโอ้โหตายแล้วแม่งเอ้ยไปขอต่อรองอาจารย์อีกอาจารย์ ไม่เข้าท่า ผมขอนอนหน้าวัดแม่งเลยแล้วกันก็คือมันไม่ใช่หน้าวัดขนาดนั้นก็มันจะหลืบไปหน่อยหลบไปหน่อยอ่ะนะฮะข้างๆสถูปนั่นแหละนะฮะแต่ไกลมาหน่อยหนึ่งก็จะเป็นหน้าวัดด้วยการที่ว่านักเรียนมาดัดสันดานก็เรียกใช้คำว่าทัศนศึกษาเนาะนอกสถานที่ก็มีการส่องสปอตไลท์กันใช่ไหมฮะผมก็นอนในเต็นท์กันกับเพื่อนอีก3คน แล้วคราวนี้นอนๆกันอยู่ปั๊บเนี่ยก็จะมีเสียงเดินมาเต็นท์มันลักษณะที่ว่าข้างซ้ายข้างขวาตรงช่องทางออกที่เป็นซิปเนี่ยมันจะเป็นตะข่ายคือลมเข้าแต่ยุงเข้าไม่ได้แล้วจะมองเห็นข้างนอกโดยรอบนะครับผมแล้วปลายตีนกับหัวเนี่ยจะเป็นมืดเป็นทึบนะครับเป็นสีส้มจำได้แม่นนะ20 กว่าปีสปอตไลท์มันจะแสงสอดสาดส่องไปที่ในส่วนของปลายตีน แล้วมีเสียงซึบซึบซึบมาไม่ใช่คนเย็ดกันนะเสียงซึบซึบซึบคือคนเดินเดินบนหญ้า นะครับด้วยย้อนเรียกว่าเรานอนติดหญ้าเลยแล้วได้ยินเสียงชัดมาแล้วผมนอนอยู่ริม กลัวผีนอนริมด้วยเพราะไอ้สามตัวนั้นมันก็กลัวเหมือนกันแล้วคราวนี้ปั๊บนึกภาพตามก็มีเสียงเราด้วยแกล้งนอนเนี่ยแกล้งหลับเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เอาไฟฉายมาส่องหน้าคราวนี้พอซึบซึบซึบเดินไปแล้วปั๊บเดินมาตรงในส่วนของปลายตีนเราซึ่งเป็นผ้าใบทึบเนี่ยเราเห็นเงาเพราะว่าสปอตไลท์มันส่องไงเงาก็เดิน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 มาเห็นเงาชัดเลยเป็นคนแน่นอน แล้วความที่ว่าเรานอนอยู่ริมซ้ายครับไอ้เขานั้นเดินมาจากริมขวาแล้วก็จะมองดูแอบมองสักหน่อยนึงว่าใครเดินมาสักพักหนึ่งปั๊บบุ๊บมีเสียงบุ๊บแบบกระชากตัวมาเป็นหัวคน เป็นหัวคนคล้ายๆพระแล้วก็ยิ้มน่ารักใช่ไอ้เหี้ยยิ้มจ้องเราใหญ่เลยนะ ไอ้ตอนนั้นเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นผีหรอกนึกว่าพระ หรือคนแถวๆนั้น แต่มานั่งสังเกตอีกทีหนึ่งเอ๊ะไอ้เงาที่มันอยู่ตรงสปอตไลท์มันหายเว้ย มันไม่มีเงาคนเว้ยแต่หัวมันโผล่มานอกผ้าใบ พูดเลยขนลุกเนี่ย นะครับผม <laughs> คราวนี้ปั๊บเสร็จแล้วไอ้ตาคนนั้นชักหัวกลับ แล้วก็เงาโผล่เว้ย แล้วมันก็ซึบซึบซึบ ผ่านหน้าผมไปอ่ะเป็นเสียงเดินอ่ะแต่ไม่มีตัวคนโอ้โหเย็ดเค MP3 รัสเซียหาสัตว์เลยปลุกเพื่อนปรากฏว่าเพื่อนแม่งอยู่ตื่นหมดทั้ง3ตัวแอบมองเหงื่อแตกกันอยู่อ่ะ นั่นนะคืนแรกผมอยู่3คืน นะครับผมแล้วเปรตเกี่ยวอะไรจากนั้นไม่นานอีกประมาณครึ่งชั่วโมง อาจารย์ผมนะนั่งแดกเหล้าอยู่หน้าวัดคิดดูมาทางนักศึกษาเนาะตัวเองแดกเหล้าไอ้เหี้ยเจริญพรแดกเหล้าหน้าวัดร้องโวยวายวิ่งเข้ามา สี่คน จับใจความได้ว่า ก็ไปแอบถามมีอาจารย์ท่านหนึ่งผมสนิทก็แอบถามเขาบอกว่าเขาไปกินเหล้าอยู่หน้าวัดแต่เขาเนี่ยนั่งใต้ต้นตาล ก็มันสูงดีไม่ได้คิดอะไรหรอกอันนี้ว่ากินเหล้ากินเหล้าไปปั๊บก็คุยเข่งเฮฮาเฮฮาไอตอนที่ผมนอนอยู่ก็ยินเสียงอาจารย์แว่วมานะผมไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ จนกระทั่งแบบมีอาจารย์คนหนึ่งเขากินเหล้าเขาก็ดกเงยอ่ะ แล้วก็เห็นอ่ะว่าไอ้ต้นนั้นอ่ะไม่ใช่ต้นไม้ เป็นเปรต แต่เปรตแม่งก้มเข้ามาใกล้ๆเลยอาจารย์ตกใจวิ่งปี๊ดไปเลยนะครับผมเรื่องนี้มีต่อนะครับเพราะผมอยู่3คืนนี่แค่คืนแรกแล้วจะบอกอีก2คืนหลังเนี่ยโคตรมันเลยนะครับซึ่งผมจะกักเอาไว้เล่าเรื่องประกอบในส่วนของการเล่าเรื่องตำนานผีไทยให้ทราบต่อๆไปนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นงานทดลองในเรื่องของการ ถ่ายวิดีโอเป็นคลิปเสียงนะครับผมดีชั่วประการใดก็แนะนำได้นะครับถ้าชอบก็เดี๋ยวจะอัดต่อไปเรื่อยๆนะฮะถ้าเกิดไม่ชอบหรือว่าไม่เข้าท่าก็จะจบแค่คลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านที่มาฟังตำนานผีไทยนะครับในส่วนของตอนที่1คือเปรตนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมสวดไหว้พระสวดมนต์แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เปรตด้วยนะครับผมประมุขพระมังรักในหลวงก็จบเรื่องราวเรื่องของเปรตสั้นๆเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ